หัวหน้าส่วนราชการ ชุดปฏิบัติการแก่งหางแมว กรมทหารพรานที่สิบสาม ตำรวจภูธรแก่งหางแมว หัวหน้าอุทยานเขาสิบห้าชั้น หน่วยควบคุมไฟป่าเขาสิบห้าชั้น หัวหน้าป่าไม้ทุกแห่งอปพล และผู้เข้าร่วมโครงการทุกท่าน แต่ผมรู้สึกเป็นเกียรติและดีใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีโครงการปิดทองหลังพระสืบสานแนวพระราชดำริ การทำฝายแล้ว องค์การบริหารส่วนตำบลขุนซ่อง ในวันนี้ วัตถุประสงค์ ของโครงการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ลดความ รุนแรง มากขึ้น สาม เพื่อ ความ พังทลาย ทางชีวภาพให้แก่พื้นที่ มีความชุ่มชื้น เพิ่มขึ้น ย่อมส่งผล ความหนาแน่น ของ พันธุ์พืชเพิ่มขึ้น อ่ะมาได้เลยครับเอาเอาเอาเก้าอี้มาตั้งกลางคลองนี่ก็ได้นะถ้าใครยืนเมื่อย มันเป็นธรรมชาติ นะครับแล้วเดี๋ยวก็ ครับครับครับ เปิดเลยไหมเปิดก่อนไหม มาลงมา ลงมาแล้วเปิดงานเลยเปิดเปิดมาถ่ายรูปรวมกันหน่อยเปิดพอเป็นพิธีหน่อยไม่เดี๋ยวไม่มีภาพส่ง